Vlad and Niki.
ลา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 โอ้ยเย้ดีใจเลย ไปไหนคริสไปไหน เฮ้ยทำไม่ได้สิ
โอ้ สกปรกอะไรอย่างนี้ โหเด็กๆมาสิ ขอโทษครับ ว้าไม่ช่วยด้วย ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยมนุษย์ฟองน้ำจับตัวฉันได้แล้วช่วยด้วยไม่คริส ช่วยฉันด้วยได้โปรด
คุณลุงฮะเกิดอะไรล่ะฮะ
มนุษย์ลูกโป่งจับฉันได้แล้ว
เดี๋ยวผมช่วยนะครับคุณลุง
ผมคิดว่าคุณต้องการท้าทายของลูกโป่ง
โอเคครับ
โอ้ฮ่าฮ่าฮ่านายจับฉันไม่ได้
เดี๋ยวผมจัดการมันให้นะฮะ
โอเคเร็วเข้า
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
จับเขาเร็วเข้าเด็กๆนายจับฉันไม่ได้หรอก ว้าวว้าว ว้าวฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยจะไปไหนอ่ะ เฮ้ยฮะ
นายควรทำให้ลูกโป่งแตก
อ๋อลูกโป่งเหรอ เอานี่แล้วกันนะ เฮ้ยทำไงดีเนี่ย เย้ คุณลุงคุณลุงดูสิฮะ
อ๋อเก่งมากคริสนายควรเจาะลูกโป่งสีฟ้า
โอเคครับ
ว้าว
โอเคเรียบร้อยแล้วคุณลุง
เก่งมากคริส high five ต่อไปก็สีส้ม
โอเคฮะ
มาอยู่ไหน
เฮ้ยหยุดนะเอ๊ะหยุดเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหยุดเดี๋ยวนี้นะ
แน่นอนฉันเองและนายมีเวลา30วินาทีในการแก้ไขปริศนาเกมจะเริ่มขึ้นแล้วฮ่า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 
เจอแล้ว อ๋อนี่ไงล่ะอ๋อ
ฮ่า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  มีสิ่งของอยู่มากมายนายควรรีบนะ เหลือเวลาอีก15นาทีอามิโก้
เย้ เจอแล้ว
นายไม่มีเวลาแล้ว
นี่ยังไงล่ะ
โอ้ไม่นะโอ้
เฮ้ยอันเดียวเท่านั้น
โอ้ไม่
เจอแล้ว
ไม่
เอามานี่
โอ้
เฮ้ย
โห
ใส่เลย เย้ชนะแล้ว
ไม่
เย้เย้เย้โว้ Yes สุดยอดเลย
ไม้อยู่ไหน
เฮ้ยอยู่นั่นฮะเฮ้ยหวัดดีพวกฉันมาแล้ว
ไม้ในคนระเบิดลูกโป่งสีส้มทั้งหมด
โอเค
เย้เร็วเข้าเร็วเข้า เย้เก่งมาก
เย้
เก่งมากไฮไฟ
นี่มันมาแล้วไปเร็ว
จับเขาจับเขา
โอ้ยคริสไปแล้ว
โอ้โห
อยู่ไหนอ่ะไม่รู้ดิ
โอ้โห เลือกปุ่ม
ผมอยากได้อันนี้ครับผมอยากได้เนี่ย
และเอาที่นั่งตามสี
โอเค
โอ้โห ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าดี
เย้ เย้
ฮ่าฮ่าฮ่า
สนุกจังเลยนะ
โอ้เลือกปุ่ม
เอาอันนี้แล้วกันนะ
อันนี้เหรอโอเคโอ้มาสิ อู้โอเค
โอ้ยวิปครีมใช่ฮะ
ไม่นั่งลงก่อนโอ้โอ้
เย้ เรียบร้อยแล้ว
ลูกดอกอยู่ตรงนั้น
ขอบคุณครับ
ขอให้สนุก
เย้
มาสิมาสิมาสิ
เย้ ไปเลยไปเลยคริสไปเลยใช่แล้วโอ้ โอ้ โอ้
เย้
เย้
นายควรจับลูกโป่งสีเหลืองโอเคไหม
โอเค
มาสิมาสิมาสิ โอ้โห นั่นหัวหน้าลูกโป่ง
โอ้ยตัวใหญ่มันล้อมโลก
นายต้องการลูกโป่งพิเศษในการต่อสู้กับเขา
โอเคครับ
สู้มัน
ย่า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 
ว้า โอ้โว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 ้
ไปแล้วคริสไปแล้ว หัวโลกทำไงดีเนี่ยฮะนั่นสิฮะ
โอเคลูกโป่งเวทเหล่านี้จะช่วยเธอ
โอเคครับ ว้าว ไม่นะพร้อมหรือเปล่าพร้อมแล้ว
โอ้ ไม่ เย้
เย้ เอา เย้
ไปกันเถอะ ไม่และคริส
เย้ อันสุดท้ายเย้
เย้ จำไว้นะเด็ก
ช่วยกันเป็นทีมนะถ้าเราร่วมมือกันทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดี
ๆเย้
เอาไปเถอะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เอาไปเร็ว The Little Mermaid เหรอโอ้ เฮ้ย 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 คริสไปเล่นลูกบอลกันเหรอ
โอเค
ไปกันได้แล้วไปกันเถอะ เย้ เฮ้ยนี่แน่เย้โอเคโอเคฉันจะช่วยแล้วนะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยน้ำทะเลเต็มไปหมดเลย หายใจไม่ออกเฮ้ย เฮ้ยคนนี้เขาหายใจไม่ออกทำไงดี มาแล้วมาแล้ว โอเค เฮ้ยเราต้องการความช่วยเหลือฮะ
ฮะนางเงือก ฉันคิดว่านี่น่าจะได้ผล
เฮ้ยขอบคุณนะคะพูดได้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้ โอ้อันนี้เฮ้ย search ดูซิว่ามีอะไรมั่ง เฮ้ยแบบนี้ต้องใส่เอาไว้ในอควาเรียมเปล่า
อ๋อ เรามีนี่นะ
อ๋อ มีอยู่นี่นะ เฮ้ยดูสิดูเฮ้ยใหญ่พอไหม ฉันว่ามันเล็กเกินไปอ่ะอันใหญ่มีมากโอ้เราไม่สระว่ายน้ำนี่นะจริงด้วยไปไปเถอะโอเค
โอเค โอเค
เย้ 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 โอ้ โห ไม่ดูดิ ว้าวไปเร็วเข้า เย้ เย้ แค่นี้ก็เรียบร้อย โอ้มาเลยมาเลย อันหนึ่งสองสามว้าว อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเร็วเข้าเย้ ว้าวเย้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  ว้าวน่ารักจริงเลยอ่ะ โอ้สวยโอ้ เฮ้ยนี่พวกนายฉันหิวจังเลยอ่ะ อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ย ฮะอะไร ฉั นี่ไง แต่ว่าเนี่ยมันสำหรับปลานะ โอเค โอเค เฮ้ย เดี๋ยวก่อนฉันจะไปไหนอ่ะ อันนี้ไหมไม่ อันนี้เหรอ ไม่ เฮ้ย มีซูชิหรือเปล่า ซูชิเหรอ หอมจัง อร่อยแน่เลยอ่ะ
อืม หอ ลูกสาวฉัน
ว้าว ว้าว เฮ้ย เฮ้ย ใครโทรมา
ลูกรักหนูอยู่นี่หรือเปล่าลูก
อ๋อ นี่คือปลาเหรอเนี่ย เฮ้ย เปล่าซะหน่อย นี่คือแม่ของฉันน่ะ สวัสดีค่ะแม่ หนูน่ะมีเพื่อนใหม่แล้วนะคะ
อ๋อเดี๋ยวแม่ไปจ้า
โอเค พวกนาย แม่ฉันจะมาแล้วนะ โอเค ไปหาแม่กัน
ที่นี่เหรอ
แม่คะ
โอ้ลูกรักของแม่
แม่คะ
ลูกรัก
เย้
โอ้ลูกแม่แม่คิดถึงหนูจังเลย
หนูก็คิดถึงแม่ค่ะ เซึ้งอ่ะ
ได้เวลากลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะคะแม่ นี่พวกนายขอบใจมากเลยนะ ไม่เป็นไร บ๊ายบายจ้า
บายนะจ๊ะ
สนุกดีนะวันเนี้ยใช่เอ๊ะแล้วจะทำอะไรต่อ เฮ้ย ไปหาแฮมสเตอร์ไหม เรียบร้อย
สวัสดีครับนี่สำหรับคุณครับ สำหรับคริสเหรอ
ใช่แล้วฮะ
โอเค
ดาดา อ่าฮะ เฮ้ยขนมฉันน่ะ เย้ ฮ่าแตงโม ใครกินของฉันเนี่ย เฮ้ยไม่ ผีเหรอเดี๋ยวฉันทำเป็นผีให้เองโอ้ เอ๊ะ ผี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นก่อนฉันเองนี่นายนายกินขนมแล้วก็แตงโมของฉันเหรอฉันอยากจะไปแกล้งคนอื่นได้เลยไปแกล้งคุณลุงกัน เรียบร้อยโอเคใส่เลยโอเค ไม่ อันนี้ได้หรือเปล่าอ่ะไม่อันนี้ล่ะไม่ เอาไปเร็ว อ๋อ อาฮะ
เออ นี่แปลกจัง เหรออีกแล้วเหรอ ฮะ นั่นคืออะไรนะ นั่นคืออะไรนะ แปลกจัง หืม อืม เหรอคริส อริส นั่นพวกเธอเหรอ เหรอโอ้ไม่ โว้วโว้ อา
ผมเองฮะ
ฮะ อะไรนะคริส อริส โอ้โหเด็กๆพวกเธอเองมันสำคัญเสมอที่จะหัวเราะได้ด้วยตัวเองและมันสนุกอยู่เสมอ